ส่งสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหาเข้าอัยการไปแล้วส่งสำนวนให้เขาแต่ว่าเขาก็ยังกลัวเพราะว่ามันยังพลิกได้อยู่ ก็เลยมาร้องขอ เอา
ของพี่ใครเป็นคนที่ว่าโดน
มันจะอยู่
นักการเมืองหรือว่าใคร
ที่ผมพาผู้เสียหายนะครับที่ ได้รับความเสียหายจากการที่ถูกคลินิกแห่งหนึ่งนะครับหลอกให้ไปร่วมลงทุนเปิดคลินิกแล้วก็ พอ เปิดได้ระยะแรกนะครับก็มีการปันผลกันนะครับแล้วก็แต่ตอนหลังๆมาเนี่ย ไม่ปันผลแล้วบอกว่าขาดทุนเราก็เลยขอดูบัญชีขอดูอะไรทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่าก็ไม่ส่งให้ดูนะครับคราวนี้ประเด็นของมันก็คือว่า ผู้เสียหายเนี่ยหลายคนเยอะมากนะครับมูลค่าความเสียหายแต่ละคนเนี่ยอย่างคนนี้เสียหาย10 11 ล้านครับ คนนี้จ่ายเงินสดๆไปเนี่ยนะครับ60-70 ล้านนะ60-70 ล้านนะครับ
70 ล้าน
สุดท้ายเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดเรา เนี่ยไปแจ้งความไปแล้วทางนี้แจ้งความไว้ที่กำแพงเพชรทางนี้แจ้งความไว้ที่ปทุมวันนะครับแต่ว่าคดีเนี่ยมันเรากลัวจะมีปัญหาเพราะว่า เริ่มมี คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีแต่อ้างว่าเป็นนักการเมืองบ้างอะไรบ้าง มาติดต่อประสานงานกับพวกพนักงานสอบสวน
ค่ะ
เราเลยเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับตอนนี้ผมก็เลยพาผู้เสียหายเนี่ยมา ขอความเป็นธรรมจากทางคุณท่าน
ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
จิรภพ ผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านจิรภพภูริเดชนะครับ
ค่ะ
เพื่อขอความเป็นธรรมแล้วก็ ตอนนี้ท่านก็เลยบอกว่าท่านจะให้ทางทีมงานของท่านเนี่ยนะครับตรวจสอบนะครับแล้วก็ขอความคืบหน้าจากทุกๆคดีที่เราเนี่ยได้ไปแจ้งความไว้นะครับ
ค่ะ
ในหลายๆท้องที่
อืม
นะครับอันนี้ก็สร้างความสบายใจให้กับทางผู้เสียหายเขานะครับเพราะว่าหมดไปเยอะครับอย่างนี้จ่ายดอกเบี้ยเดือนนึงเป็นล้านคือเอาเงิน OD ออกมา
อืม ค่ะ
เล่นอ่ะออกมาเล่นลงทุนกับเขานะครับ
อืม
คือ สิ่งที่เขาการันตีเราเนี่ยนะครับคือเขาบอกว่าเงินปันผลเนี่ย3 ปีคืนทุนเลย
อืม
แต่พอได้มา2 ปีแรกมันชักไม่ใช่ละก็เลยขอเงินลงทุนคืนเพราะเขาการันตีว่า3 ปีคืนทุนเงินทุนเนี่ยคืนได้หมดเลย นะครับจะคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับปันผลปีละ2 ครั้งนะครับ ผลตอบแทนดีเอาไปมาไม่เป็นไปตามที่ตกลงท้ายที่สุดคือขอดูบัญชีเอกสารอะไรยังไงก็ไม่มีให้ดู
ค่ะ
นะครับเราก็เลยเชื่อว่าเราถูกหลอก
อืม
นะครับที่สำคัญคือผู้ถือหุ้นทุกๆคน ห้ามคุยกันนะ
อืม
ห้ามคุยกันจนสุดท้ายเนี่ยพอคุยกันปุ๊บอ้าวโป๊แตกคือคุยกันมีการการันตีในลักษณะแบบเดียวกันพฤติการคล้ายๆกันก็เลยพากันมาแจ้งความครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ประมาณสักปี 65เนาะประมาณช่วง 31 กรกฎาคม เพราะว่าเราโดนแล้วเหมือนแบบ คนเราเนาะผิดปกติอ่ะมันก็มีเอ๊ะอยู่ในใจมาอยู่แล้วแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสที่จะ พูดออกมาจากข้างนอกอะเนาะก็เลยแบบว่าพยายามสืบโน่นสืบนี่แล้วก็จนรู้ว่าโอ้โหสิ่งที่เราโดน มันเยอะจนที่เราตั้งตัวไม่ไหวแล้วก็คิดดูว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีก็มีการพูดคุยกัน ขอแบบว่าคืนนี่แหละจริงๆเขาก็ไม่ได้มีปัญหาที่จะไม่คืนนะ เขาก็ยอมคืนแต่ว่าพอตีเช็คมาก็กลายเป็นเช็คเด้ง
อืม
ไม่ได้ ในสิ่งที่เราตกลงกันไว้พี่ก็คิดว่าอันเนี้ยคือโดนละ
ค่ะ ค่ะ
โดนชักชวนหลอกให้ลงทุนแน่นอน
อืม
คือแบบเหมือนกับว่าอะลงทุน10 ล้านจริงๆอะไม่ได้ถึง10
ค่ะ
อาจจะลงทุน3 ล้าน2 ล้านแต่ที่เหลือหลอกให้ลงทุนแล้วก็เอาเงินไปเข้ากระเป๋าตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยประเภทเนี้ย
อืม อืมค่ะแล้ว
จริงๆมันก็ต้องเยียวยาเนาะก็คืออยากให้เขารับผิดชอบเพราะว่าชุดหลังไม่ได้รับผิดชอบเลย ก็คือแบบติดต่อก็ไม่รับโทรศัพท์ แล้วก็
อืม
คือสิ่งที่เขาอะพูดกับเราอะว่าโอเคจะให้เท่านั้นเท่านี้คือให้มันจบอะไม่จบกลายเป็นว่าเนี่ยถึงวันนี้พี่ก็ต้องมาขอความเป็นธรรม
อืม
ก็2 ปีที่ทวงกันมาก็ได้คืนมาประมาณ10 15 ล้าน
อืม
15 ล้าน
จากยอดทั้งหมดเท่าไหร่
แล้ว
จากยอดทั้งหมดประมาณ80
อืม ค่ะทางของคุณพี่เองเสียหายอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็เขาชวนลงทุนใช่ไหมคะเขาก็บอกว่า3 ปีจะคืนทุนแต่พอเราดูรูปการณ์แล้ว
อืม
3 ปีไม่ได้ที่เขาจ่ายเงินปันผลมาให้อะมันไม่น่าจะคืนทุนอะเราก็เลยขอทุนคืนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแจ้งเขาไปเขาก็
อืม
บ่ายเบี่ยงอะว่าเดี๋ยวจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวแบบอ้างไปเรื่อยอะค่ะแล้วทีนี้เราก็เลย มีโควิดอีกเงี้ยเราก็เลยเอยรอสักพักหนึ่งจนเราไม่ไหวแล้วแล้วเขาจะเปลี่ยนหุ้นเราเป็นเหรียญอีก
อืม
เราก็เลยเออ
คริปโต
ขอคืนไม่เอาอะเหรียญก็ไม่เอาขอคืนให้ทำเราก็ให้ทนายยื่นโนติสไปเพื่อจะขอเงินคืนเงี้ย
ค่ะ อืมของเราเสียหายรวมๆประมาณเท่าไรคะ
ก็10 ล้านกว่าค่ะเกือบ11 ล้านเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
มันมีสัญญาไหมฮะข้อตกลงสัญญา
มีสัญญาค่ะ
แล้วมีการระบุไหมว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ตามเป้าจะต้องจ่ายคืนอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะ
ระบุไว้
ครับ
เขาไม่ได้ระบุในนั้นชัดเจนแต่ว่าจะมีว่าให้เงินปันผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบอกแต่เขาแจ้งการคุยกันเนี่ยเขาบอกก่อนหน้าแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ตามที่เขาแจ้งตอนแรกเราก็ไม่ลงทุนอยู่แล้วเพราะเราจะเอาเงินมาลงทุนเพื่ออะไรถ้าเกิดเราไม่ได้ตามที่เขาบอก
อ่า ใช้เรื่องอื่นดีกว่า
ใช่ค่ะ
ที่เขาชักชวนมาเนี่ยมันเป็นการเปิดสาขาเพิ่ม
ใช่
อืมใช่ค่ะมันมีสาขาเพิ่ม
ใช่
เราลงทุนไปสองที่ค่ะโคราชโคราชนี่คือเปิดสาขาเพิ่มแล้วก็อีกที่หนึ่งคือสาขาพระรามสองค่ะ
ครับ
ลงทุนมีสองสาขา
เออ
ก่อนหน้านี้มีการทำธุรกิจร่วมกันอะไรไหมคะทำไมรอบนี้เราถึงยอมเชื่อใจแล้วก็ลงทุนไปเยอะขนาดนั้น
ไม่เคยเลยค่ะ คือก่อนที่เราจะลงทุนเราก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าได้คุยกับคุณหมอเขาคุณหมอบอกว่าถ้าเกิด ปกติธุรกิจเนี้ยมันโอเคมันได้เงินดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรดี
คือก็เลยยอมลงทุนดูอะค่ะ เพราะว่าเราก็เลยไม่เคยลงทุนที่ไหนเลยอะก็เลยลองดูอะค่ะเพราะก็ได้ถามคุณหมอไว้แล้ว
อืม อืม
ไปรู้จักผ่านกันยังไงอะ
เดินห้างค่ะเดินห้างแล้วเขาจัดบูธอะค่ะ
อืม อืม
ก็เจอคือครั้งแรกที่เจอคือซื้อคอร์สเขาก่อน พอซื้อคอร์สเสร็จเข้าไปทำสักสองสามครั้งเขาก็ชวน ซื้อหุ้นแล้วอะค่ะ
คือพอรู้แล้วว่าเราพอมีฐานะพอที่จะทำอะไรได้
ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างนั้นค่ะใช่
นอกจากเราเริ่มมีคนอื่นไหมที่รับรู้
จริงๆมีหลายคนที่เราพอรู้จักนะคะแต่เขาก็ยังไม่ได้ใช่ค่ะ
มีหลายคน แต่ว่าเขายังไม่ออกมาเอาความจากเรา
ค่ะ
ใช่
แต่ละคนก็จะมีตักหลากหลายรูปแบบครับ ชวนซื้อเหรียญบ้างชวนลงทุน
คริปโต
เอาไปคริปโตอะไรพวกนี้ครับ แล้วมีแจ้งความไว้ที่แสมดำก็มี นะครับอันนั้นคือชวน
รวมๆผู้เสียหายประมาณสักกี่คน
ชักชวนลงทุน โอ
โอ้เยอะนะคะ
้
เยอะมาก
น่าจะเยอะครับ
เยอะค่ะ
เยอะมากเลยค่ะเยอะมาก
มีบางคนที่โดนแล้วก็ได้เงินคืนไปบ้างแล้วก็เลยไม่มาอะไร
เท่าที่ผมคุยแล้วก็รู้จักเนี่ยประมาณสักร้อยกว่าล้านไปแล้วอ่ะ
อืม ต่ำกว่า200ค่ะ
น่าจะแตะเกือบ200นะถ้าเกิดทั้งหมดน่าจะเกือบ
ค่ะ
คืออย่างพี่คนแรกนี่60
260ใช่
65
15 ล้าน
10 กว่าล้าน
11 ล้าน
มี
อ่ะขออนุญาตถามทนายเจมส์นิดนึงค่ะ
ครับ
ทนายเจ๊ขยับมาตรงกลางมาเอาตรงไมค์เอามา
ถ้าดูจากตรงนี้แล้วอะค่ะ ความผิดมันน่าจะเข้าความผิดอะไรยังไงบ้าง
คือในเบื้องต้นเท่าที่ผมตรวจสอบเนี่ยนะครับ บางคนก็จะมองว่าเป็นความผิดทางแพ่งแต่เท่าที่ผมตรวจสอบเนี่ยถ้าไม่มีพฤติการที่คล้ายกันนะ ถ้าไม่มีการการันตีนะ อันนี้จะเป็นความผิดทางแพ่งแต่พอมีการการันตีขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะเข้าข่ายในเรื่องของการฉ้อโกง นะครับแล้วก็พอผิดสัญญาปุ๊บจ่ายไม่ได้พอเขาบอกเลิกสัญญาใช่ไหมครับเขาก็จะทำหนังสือรับสภาพหนี้แล้วก็จ่ายเช็คแล้วเช็คก็เด้ง ประเด็นคือช่วงแรก เจ้าของคลินิกเซ็นเองเซ็นเช็คเองนะพอโดนแจ้งความปุ๊บเขาให้ลูกน้องขึ้นมาเป็นคนเซ็นเช็คแทนลูกน้องก็โดนแจ้งความอยู่ตอนนี้ ครับอันนี้คือความผิดปกติที่เราเห็นได้นะครับเราก็เลยเชื่อว่าน่าจะถูกหลอกแหละเพราะมีพฤติการที่คล้ายๆกันหลายๆคนนะครับ
หลังจากนี้จะดำเนินคดีอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็แจ้งความไปหมดแล้วครับเพียงแต่ว่าเราค่อนข้างกังวลในเรื่องของเส้นสายอะไรต่างๆที่เขาก็ให้ทางพนักงานมาพูดกับเราบ้างอะไรเงี้ยครับหรือให้ใครก็ไม่รู้ที่ถือบัตรทำเนียบรัฐบาลนี่นะผมแบบ
ค่ะ
ภาพบัตรหน้าเอาภาพแล้วก็ไปอ้างว่าเป็นนักเด็กนักการเมืองอะไรพวกนี้ ไปคุยกับทางตำรวจเขานะครับซึ่งผมก็ไม่รู้แหละเจตนาไปคุยนั้นเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่เรากลัวไปแล้วนะครับกลัวว่าอาจจะคดีพลิกไหมอะไรไหมนะครับ
คือไม่ได้มาเคลียร์กับเราโดยตรง แต่ว่าไปผ่านทางตำรวจแทน
เขาเคยจะขอมาเคลียร์กับผมแต่ว่าจะผ่อนเดือนละ500,000อะไรเงี้ยแล้วมันยอดหนี้มันเยอะไง500,000จะ แค่ดอกเบี้ยพี่เขาก็ผ่อนเดือนละเป็นล้านแล้วนะครับดอกเบี้ยโอดีที่เอามาเล่นหุ้นเนี่ยนะครับแล้วขอลงทุนเนี่ยนะครับ
ปรึกษาผู้จัดการแล้วผู้จัดการแนะนำไงบ้างเรื่องนี้
ท่านมองว่าเคสนี้เดี๋ยวท่านขอไปประชุมเพื่อที่จะ ดูก่อนว่ามันเข้าอำนาจของสอบสวนกลางหรือไม่ถ้าเข้าท่านก็จะรับมาดู ปากคำเบื้องต้นก่อนแต่พี่เตรียมคำเบิกความมาให้หมดแล้ว
ไป โอเคเดินครับประตู
เชิญครับ
พอดีเดี๋ยวหนูจะมีสัมภาษณ์
ได้ครับได้ครับ
เพื่อที่จะขยายสาขาของ กับความสวยความงามจากที่ สอง